สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการพอพีจีรีวิวเกมนะฮะ โอ้ยตอนนี้เรากำลังอยู่กับเกม Terraria มารีวิวบอสครับ ไอคนที่เขาเล่นกับผมอยู่ติดต่อทาง Skype ไม่ได้ครับ มีปัญหาทางเน็ต ไม่รู้เป็นไร อันนี้ก็โอ้ยลุยบอสเลย โอเคนะครับ นี่ก็เป็นไอหัวใจก็เป็นหลอดเลือดนี้ผมเทพแล้วนะฮะ ถึงมาลุยได้ ไม่เทพจริงอย่าลุย น้องๆหนูๆนะ ไม่เทพจริงอย่ามาลุยนะ พี่บอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะตายแล้ว ไม่รู้ตัวนะ โอ้ใกล้ตายแล้ว มานาหมดอีก โอ้ ฟ้า มันจะฆ่าผมแล้ว เซมกัน สกายมันก็เป็นไรไม่รู้ ฮะ นี่ ใช้ปืนโหดนิดนึง เอือ คุณฟิวหนี คุณฟิวหนี ระวัง คุณฟิว ไอยูนิคอร์นผมเกลียดมากเลย คุณฟิวหนี เอ๊ะตายไปหนึ่งตัวฮะ จบ สลามคิงแม่งก็โง่มาเกิดตรงนี้อีก เอาไงดีเนี่ย นั่นแหละฮะฆ่าแป๊บเดียว ใกล้ตายแล้ว เรียบร้อย โอเคฮะ นี่โลกที่เห็นอยู่บางคนอาจเห็นว่า เฮ้ย ทำไมของผมเป็นแบบนี้นะฮะ ผมฆ่าได้ฆ่าบอสตัวสุดท้ายของเกมไปแล้วฮะ พอฆ่าไปปุ๊บก็ ทำให้โลก <coughs> วิบัติกันเป็นงี้ฮะ มอนก็จะโหดขึ้น ปกติก็เป็นโลกปกติแล้วก็จะมีไอ้เนี้ย มาเรื่อยๆ เราก็ต้องคอยทำลายมันแต่ผมขี้เกียจ ถ้ามันลามมาถึงบ้านแล้วผมค่อยทำ โอเคฮะ การรีวิวบอสก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ยังมีอีกฮะ แต่จบแค่นี้ฮะ